สวัสดีพี่ๆนะครับใครเข้ามาแล้วมาด่วนมากโมโหมาก <laughs> ศูนย์อยู่ได้เมื่อไหร่ศูนย์อยู่ ออกอาการศูนย์เติบหนึ่งอยู่ จริง นะ คือจะขายคนเราจะขายอะไรหรือจะทำอะไรมันเรื่องของคุณนะแต่ว่า ผมงงครับว่าคำว่าเนรคุณเนรคุณอะไรบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย ก็งงอยู่นะ มีคนเอา แคบหมูมาขายแข่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง มันคืออย่างนี้เรื่องการขายสินค้าแข่งกันมันเป็นเรื่องปกติพี่จ๋าจะไปซีเรียส เรื่องขายของเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของปุถุชนคนธรรมดาที่เขา จะขายจะค้าจะอะไรอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา การขายของมันเป็นเรื่องปกติจะไปอันนั้นอันนี้มากมายนะเพียงแต่ว่า คือขายไม่มีใครว่าหรอกแต่ว่าในคำพูดที่บอกมาอ้างโน่นอ้างนี่แล้วมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันน่าเกลียด สำคัญอย่างเดียวของเจ้ามีคุณภาพบอกแค่นั้น มันดูที่สินค้าจะไปดูอะไรที่คำพูดคน บางทีก็เขียนว่ามาโลกมาติงมาเมียมาเมียไปที่ ผมไม่ได้สนเนี่ยนะครับแล้วผมเกลียดรู้ไหมทำไมผมออกมาพูดผมจะเกลียดอยู่คำหนึ่งไอ้คนที่มันมาคอมเมนต์อ่ะที่บอกว่า คำว่าเนรคุณอย่างนั้นอย่างนี้เนรคุณหาอะไร เนรคุณคืออะไร เนรคุณเรื่องอะไร นะครับ <coughs> มันเนรคุณเรื่องอะไรผมก็งงอยู่นะ ไอ้คนที่มันมาเขียนโพสต์เนี่ย ผมบอกให้อย่างหนึ่งนะว่า ชื่อนะครับเฟซนั่นน่ะไอ้บ้านสีฟ้านั่นน่ะ มันมีชื่อชัดเจนเดี๋ยวผมจะแคป ที่พี่ๆแคปตัวนั้นแหละผมจะส่งให้ ทางทนายดู นะผมไม่เคยอีหยังกับไผ่เลยแต่ว่า ผมเกลียดมากคำว่าเนรคุณไอ้อ้วนๆมันเนรคุณอย่างนี้เอาคือบอกถั่วอาจารย์มา ถั่วอาจารย์มาแม่ผมอยู่หลังบ้านผม
ไอ้ล็อกอินนั่นน่ะผมเนี่ย
อะไร
ครอบ
ยกออกมาเลยยกมานี่เลย ล็อกอินนี่อย่างมันบ่ได้ล็อกอินเนี่ย password เอามายกมา เอาถั่วอาจารย์มานำ เพราะว่าอะไรนะครับทำไมถึงให้ทนายดูได้นะครับหนึ่งมันบอกว่าเนรคุณอะไรอย่างนี้ไอ้อ้วนๆคือมันชัดเจนอยู่นะคุณไม่ได้เอ่ยชื่อผมมาใช่ คำว่าไอ้อ้วนๆน่ะคำว่าเนรคุณของคุณคืออย่างน่ะคุณเดี๋ยวเจอกัน ผมเกลียดมากเลยคำว่าเนรคุณคืออะไร เนรคุณเนี่ย มั่วซั่วในการพูด คนเราอยากขายสิ่งขายของอยากจะทำอะไรมันดีแล้วที่เราทำมาหากินโดยสุจริตโดยที่บ่ไปเบียดเบียนผู้อื่น แต่สำคัญไอ้คนที่ไปเม้นเนี่ย คุณเม้นเพื่ออะไร มีส่วนใดส่วนเสียหรือจังใด อย่าให้ได้พูดนะบอกให้อย่างหนึ่งว่า แหงไม่ยัวแหงมาด่าฉันแบบนี้ ติงทั้งหลายเนี่ยแหงมายัวมาด่าฉันแบบนี้ได้ ได้เลยถ้าคุณจะเล่นแบบเนี้ย ได้เลยถ้าคุณจะเล่นกันแบบนี้คุณปั่นมาใช่ไหม คุณจะทำให้คน อื่นเขาเดือดร้อนนั่นเนี่ยคุณมาเขียนอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าโอ้โห มาเขียนแบบนี้เขียนได้ยังไงนะครับ อ่ะ มาเขียนแบบนี้เขียนได้ของไอ้ตัวใดนี่ ที่บอก มาเขียนแบบนี้ได้จังได <coughs> ก็ไม่เป็นไรเขียนมามันก็จะมีผลกระทบกับ ที่คุณเชียร์นั่นแหละวันนี้ขายแคบหมูไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่โอ้พี่อะไรพี่ ไออ้อมเหรอสวัสดีนะครับขอบคุณครับพี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แม่นเฮ็ดงานก็ได้เงินทำงานก็แลกเงิน อะไรอย่างเงี้ย สิมาเนรคุณเนรคุณอีหยังสิข้อยบ่เข้าใจ อีหยังนี่แต่งโทรมาหยัง ฮะ แล้ว ไล่เดือนสิจ่ายยังไงในเมื่อไล่โซ TikTok อยู่เนี่ยแล้วเป็นหยังคือบ่บอกแตะก่อนหน้านี้หรืออีหยังเขาสิฮู้นำบ่มันไล่ TikTok อยู่เพิ่งขึ้น แล้วจะเฮ็ดจังไดบัดทีนี้ก็ไล่สดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เพิ่งขึ้นเนี่ย นะ อากาศแห้งร้อนแห้งสูนง่ายเด้พี่น้องโอ้ซื่อๆนี่ คือ คนเฮานี่คือจังผมเคยบอกเลยที่ว่าคำว่าเนรคุณคือถ้าบ่รู้บุญคุณคนซะเลยน่ะหรือว่าอีหยังนั่นมันอีกเรื่องแต่ว่า คำว่าบุญคุณคือคุณต้องให้อะไรเขาแบบฟรีๆโดยที่ไม่ได้อะไรเลย แม่นบ่ อันนี้ก็ทำงานก็แลกเงินก็ด้วยแรงงานนั่นแหละ ไม่รู้ข่อยบ่เข้าใจคำว่า หลายคนก็สิมักว่า เนี่ยก็ เนี่ยละคุณเนี่ยละคุณอะไรวะนะ ทำไมชอบแบบ พูดคำว่าเนรคุณเนรคุณอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจ และที่นี่ผมบอกซื่อๆซะไอ้คนที่พิมพ์คำว่าเนรคุณเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย คุณได้มาอยู่จุดที่ผมอยู่หรอทำไมคุณรู้อ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ เจ้ามาอยู่ในจุดที่ข่อยอยู่บ่เจ้าคือสิหูว่าข่อยเนรคุณเนี่ย ยังเพิ่งเท เพราะจะเท นักว่าในเกียรมาเด้อ กะเพรา ฉันไปเห็นว่านะเล็กให้น้องก็ไปซื้อ ยิงเขาเด้อ วิยืนตากแดดแหล่เด้ ไปเข้าห่มค่ะ <laughs> สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับสวัสดีพี่อุไรด้วยนะครับแล้วก็พี่ยังก็เฮ้อมันน้องนุ่มรูปซุยเหรอโอ้ยสวัสดีครับกำลังกินก๋วยเตี๋ยวเลยมาพี่มา ขออนุญาตกินไปน้ำแล้วกันเนาะขออนุญาตกินไปน้ำบอกไปน้ำเด้อนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญนะพี่
เอ้า อิหยังวะ คือวางบ่ได้
อีหยังว่างบ่เลย คือ ไอคนที่พิมพ์น่ะ แม่งรู้ดีน่ะมันรู้ดีไปหมด รู้ดี เขาเนี่ยพูดเขาเนี่ยไงโอ้ย แต่บ้าตาย โอเคอยู่ครับรสชาติดีอยู่ คนท้องเหตุงาน สิมาบอกวันนี้แล้วคุณหาสิโอ้ บางทีผมก็คิดอยู่แล้วบางทีทำไม บางใครบางคนทำไมมันไร้สาระจังวะอะไรอย่างเงี้ย อีหลี คือ อะไรก็ไม่รู้ฮะนะ อีหลีพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ ผมน่ะ นะครับกว่าจะทำกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ กว่าจะทำแค่หมูได้
ปลาจัดหนัก
โรงงาน <coughs> กว่าสิเกิดขึ้นได้ นะครับ นี่ดี โรงงานกว่าจะเกิดขึ้นได้ นะครับ โรงงานกว่าจะเกิดขึ้นได้อุ้ย ทุกคนรีบกดสั่งซื้อนะ จาก229วันนี้มีส่วนลดลดไป20 บาทเลยนะนี่ เหลือแค่209 บาทนั่นตัวนี่มุเจ้าฟ้าคุณตะกร้าเด้อ ฝากหน่อยพี่ๆ ไม่นะ วันนี้มีส่วนลด20 บาททุกคน กดเลย ย้ายโรงงานมาขอนแก่นไหม ตอนนี้ยังพี่อนาคตไม่แน่ เรื่องโรงงานอนาคตไม่แน่ นะครับ ขออนุญาตกินไปด้วยพูดไปด้วยด้วยจะว่าผมเสียมารยาทเด้อ ทีนี้ กินเหมือนกินอะไรนี่คือ ไอเอ็น กินก็แซ่บแซ่บ วันนี้กี่ยิบอันแค่หมูมีหลายรสกับพี่ก็น่าห่อนั่น คือมองเกียร์รถบอกกูแจน้ำเพื่อนแล้วหยิบไปเนี่ย
แจกในร้าน
มาที่นี่นั่น <coughs> และไอ้คนที่มันพิมพ์น่ะ บอกว่าผมเนี่ย แล้วคุณ เจ้าตัวเขาไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่า คนที่พิมพ์ทำไมมึงรู้ดีจังอะนะ คือมองด้วยภาพแล้วคุณเห็นเลยว่าผมทำอะไร คอยสูนศูนย์ในพี่น้อง คือ ง้อถึงเรื่องอันนี้ นิกกี้มาทำงานประจำที่นี่เลยใช่ไหมคะใช่ครับ ถูกต้อง เห็นปะ ฟังเสียรถมาทำนั่น ใช่ น้องนิกกี้อยู่นี่ประจำ ตอนนี้ นะครับ คือ ผมจะบอกให้ฟังนะครับว่า จริงๆน่ะแบบเป็นห้องสิก็กินง่ายพี่น้อง <coughs> กว่าจะเป็นโลโก้กว่าจะเป็นแบรนด์คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยแคบหมูนี่ไม่ง่าย แล้วผมบอกเลยว่าใครอยากจะสั่งก็สั่งนะฮะอันนี้ก็มี หาห่อ199 บาท นี่ ใครอยากจะสั่งกดที่ตะกร้าได้เลยเลือกได้เลยมีหลายตะกร้านะครับพี่ๆ ผมบอกเลยว่า ใครทำก็ทำได้หมดสั่งที่ไหนก็สั่งได้หมด ทุกที่ดีหมดแต่ การที่ คนจะให้การยอมรับมันขึ้นอยู่กับว่า สินค้าของเรามีคุณภาพอยู่แค่ไหน ของผมเนี่ย ผมบ่เคยว่าของเจ้าของดีเลือดประเสริฐศรีไม่ ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าพิจารณาเท่านั้น ถ้า สินค้าไม่ดี บ่โอเค ดูไปเลยเกินปีแล้วครับพี่น้อง แคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขายมาแล้ว ว่าไม่ได้3 ปีหรอบ่ จะ3 ปีแล้วนะ ครับ ก็ยังขายได้อยู่เช่นเดิม ยอดขาย อาจจะไม่ ทะลุเป้าเหมือนเดิมก็จริง แต่ นะครับมือนึงเนี่ย มือนึงว่าฟังตรงๆว่าวันละ100 กว่าออเดอร์อยู่ใน TikTok ยังมีเหมือนเดิม ยังมีเหมือนเดิม นะครับ
โอ้ปวดว่ะ
ยังมีเหมือนเดิม ไม่ได้ลดละเลย
ผู้ใดเบิ่งสันนี้คือว่าท่านได้ปล่อยนี่
อ่ะตัวเขาเบิ้งดิบอสเขาเบิ้งดิ
30กว่าคน
ไม่ได้ไม่ใช่แล้ว
30 38
กับเปิดเขาไปเบิ้งที่ล่ะเอาห้องอื่นๆเขาไปเบิ้ง
มันเข้าบ่ได้
มาที่นี่ นะพี่น้องเอาโทรศัพท์เจ้าของแหมเขาไปเบิ้งพิมพ์หาที่ขี้นะ มาที่นี่พี่น้อง ก็สั่งแล้วแซ่บขอบคุณครับ
เนี่ยมันก็มีแต่ที่ซื้อ
ไปที่นี่ เรื่องแคบหมู นะครับหรือหนังไก่ทอดตอนนี้ เมื่อวาน ผม อัพหนังไก่ทอดนะครับขาย หนังไก่กรอบนะอัพขายเมื่อวานนี่พี่น้องเชื่อบ่ว่า ผมโพสต์ว่าหา10 คนเท่านั้น ที่มีสินค้าแล้วก็ส่งได้เลยที่เฮ็ดได้ เชื่อบ่ครับ50 คนเมื่อวานใส่เวลาอยู่2 ชั่วโมงเบิด50 คน ใช้เวลาอยู่แค่2 ชั่วโมงหมดเกลี้ยง หนังไก่กรอบหนังไก่ทอดเมื่อวาน ผมโพสต์อยู่ในบ้านฟ้าน่ะ